อาแฮมสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ทีม จริงๆก็ไม่เชิงว่าบ้านนะครับเพื่อนๆเป็นแบบคล้ายๆกับบ้านกลาง บ้านโตแล้วนะผมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่ลงในเรื่องของหนอนธาตุลมเร็วมากๆนะครับ อีกทีมหนึ่งเลย ตำแหน่งของฟินิกไฟนะผมเพื่อนๆจะใช้เป็นหลอดแบมก็ได้นะ หลอดแบมที่เป็นห้าดาวก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าใช้ฟินิกไฟมันจะดีกว่าตรงที่ว่ามันได้ heal ทุก turn นะครับ บวกกับ lead เป็น lead เอ ที เค ในคอนเทนต์ dungeon ด้วยนะครับผมประมาณนี้นะฮะอ่ะ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะมากนะครับผมอ่ะตัวที่ผมใช้ก็จะเป็นพัดไฟครับตำแหน่งพัดไฟเนี่ยหลายคนถามมาเยอะนะครับว่าตำแหน่งพัดไฟเนี่ยใช้อะไรแทนได้บ้างนะผมจริงๆต้องบอกก่อนว่าพัดไฟเนี่ยใช้ตัว buff ดาบอย่างฟรานอย่างโทเทมได้หมดเลยนะผมประมาณนั้น แต่ว่ามันจะไม่เร็วแค่นั้นเองนะครับมันก็จะช้าปกตินั่นแหละนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ครับผม artifact นะครับอืม ประมาณนี้เลยฟินิกก็ประมาณนี้ครับฟินิก แล้วก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ แล้วก็ตัวของแฟนเอ่อลุงเถื่อนลุงเถื่อนก็ประมาณนี้ครับ อี เอ็กซ์ นะครับผมประมาณนี้ speed ก็ง่ายๆครับผมทำให้ตัว buff ดาบออกตัวแรกที่เหลือก็ช่างมันนะผมประมาณนั้นอินุครับอินุประมาณนี้ครับเป็น อี เอ็กซ์ นะครับอินุเนี่ยเราเอามาใช้ในคอนเทนต์แบบพวกเอ่อ บี เจ ก็ได้ครับผมอินุ บี เจ เนี่ยเพื่อนๆที่แบบหลายคนแบบเฮ้ยพี่ผมทำอินุ บี เจ พี่ได้ครับผมได้ได้ได้นะผมเอามาใช้ได้แต่ว่า crit rate อาจจะต้องร้อยนะผมเพื่อนๆนะอืมแล้วก็ตัวของอินุมืดครับอินุมืดประมาณนี้ครับ นี่ artifact ครับอืม แล้วก็ต่อไปครับผมก็คือในเรื่องของแฟนทอมครับผมแฟนทอม แฟนทอมไฟนะผมแฟนทอมไฟแฟนทอมไฟเนี่ยหลายคนมองข้ามนะผมตัวนี้ตีแรงมากนะตัวนี้ตีแรงแบบแรงเลยอ่ะปิดชีพเลยครับแรงจริงแรงจริงไป let's go นะครับผม ที่สำคัญสำคัญของทีมเนี้ยน่าจะเป็นแฟนทอมไฟนะเพราะมัน burst damage ได้ไวมากเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูนะครับมัน burst damage ไวชิบหายเลยจริง มาดูกันนะครับผมฟินิกตึม แต่ว่าข้อเสียของทีมนี้มีอยู่ข้อหนึ่งนะผมดูดเลือดนะครับผมเอ่อคือแบบถ้ามีหลอดแบบมันยังดีตรงที่ว่ามันสามารถที่มาสร้างดูดเลือดได้จริงไหมครับผมสร้าง buff ดูดลงดูดเลือดได้ใช่ไหมครับแต่อันนี้คือมันไม่มีไงเออมันไม่มีนะผม แต่ไม่เป็นไรครับเรามีฮิวเรื่อยๆอยู่ครับผมจากตัวของฟินิกซ์นะครับผมแต่ว่าทีมนี้ไวนะไวมากไวมากนะผม แฟนทอมฟาดทีเจ็บนะครับผมฟาดทีละสองสามแสนอะเจ็บมากนะแฟนทอมอะตีทีคือแบบไข่สั่นอะอืมบอกเลย ดูมันฟาดแต่ละทีนะแฟนทอมฟาดบั่มสามแสนนะสองแสนแรงมากนะผมแรงมากนะผมแป๊บเดียวปิดฉากได้ไวจริงๆครับแฟนทอมนี่จริงๆหลายถ้าใครที่อยากจะเอามา burst ในเรื่องของแต้มเนี่ยเอาตำแหน่งแฟนทอมเนี่ยอาจจะเปลี่ยนออกแล้วใส่เป็นแมวก็ได้เหมือนกันนะครับแมวแมวลมเงี้ยแต่แฟนทอมอ่ะมันปิดฉากบอสบอสได้เร็วกว่าตรงที่ว่าบอสพอสมมติว่าเนี่ยมันตอนที่มันไม่ล้มเนี่ยแฟนทอมปิดฉากได้เร็วกว่านะแต่ให้สังเกต damage แบบอ่าแฟนทอมนะผมตีทีคือกระจุยอ่ะเออดูดิดูดิทุกคนมันแรงมากอ่ะตีทีคือแบบบอกเลยว่าลาโลกได้เลยครับแรงแรงจริงนะครับผมประมาณนี้ ฟาดนะครับผม easy มากนะผมอ่าแรงฟาดทีคือแบบไข่แบบไข่บอสนี่คือแบบสั่นเป็นพวงเลยฮะเออแต่ว่าแต้มมันจะไม่ได้เยอะมากเพื่อนๆแต้มมันจะไม่ได้เยอะมากแต่มัน build damage เร็วจริงนะผมประมาณนั้นนะครับ ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าเออพี่ผมต้องทำไมต้องฟาร์มหนอนลมด้วยพี่ผมไม่เข้าใจนะผมอาเจ๊หนอนลมจริงๆอ่ะมัน drop ในเรื่องของ rune ที่สำคัญอยู่ rune สอง rune ด้วยกันนะผมอ่ะเออพูดง่ายคืออัญมณีด้วยกันนะผมอ่ะอัญมณีนะครับที่มัน drop แบบแจ่มๆเลยก็คือหนึ่งอัญมณีไร้ลักษณ์นะครับผมอันนี้คือ drop นะครับผมแล้วก็อัญมณีผนึกนะครับผมถ้าอันนี้พูดง่ายคือถ้าถ้าแบบมาฟาร์มตัวของหนอนลมอ่ะจะเน้นไปทาง rune ใหม่ซะเยอะนะครับผม rune ใหม่ซะเยอะเลยแต่ว่า rune หลายเออเรื่องของพวกทำลายพวกพิทักษ์เนี่ยเออพวกพิฆาตหรือโทสะเนี่ยมันก็สามารถเอามาใช้งานได้เหมือนกันครับถ้าจะพูดกันจริงๆผมมองว่าหนอนลมเองก็เป็นอีก phase หนึ่งที่น่าลงนะครับน่าลงมากๆนะครับเพราะว่าตัวของน้องเองมัน drop มัน drop ในเรื่องของ rune นะครับหรืออัญมณีเนี่ยที่จำเป็นจริงๆนะผมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนอนตัวหนึ่งที่มีความได้รับความนิยมสูงมากนะครับผมเพราะต่างคนต่างหาแบบหาหินรีอัญมณีรีอย่างเงี้ยเออมามารีแบบพวกเกี่ยวกับ rune พวกนี้นะผมประมาณนั้นนะครับ โอเคมา ค่อนข้างไวค่อนข้างไวนะผมทุกคน burst damage ไวมากนะผมแป๊บเดียวเองนะผมประมาณนาทีเองมั้งเนี่ยอืมแล้วก็พัด พัดไฟเนี่ยฮิวทีคือเต็มอ่ะเพื่อนๆพัดไฟฮิวแรงมาก พัดไฟคือฮิวแรงแบบแรงแบบ the best นะครับผมแรงจริงแรงจริงแฟนทอม burst damage ได้แรงมากเพื่อนๆแฟนทอมไม่ต้องใส่ X ก็ได้นะแฟนทอมใส่เป็น rune อื่นก็ได้ครับแบบโทสะคริก็ได้แต่ X มันจะได้แบบ build damage ค่อนข้างไวกว่านะผมถ้าเราอยากจะทำทีมทีมไวยังไงก็ต้องเป็น อี เอ็กซ์ ครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่า